ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Tarmy Atis นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวรูบิกยี่ห้อ MyCube นะครับ เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรกเลยนะครับผมที่ผลิตเป็นรูบิกออกมานะครับ เดี๋ยวไปดูกัน มาด้าน packaging กันก่อนนะครับ เขาก็จะแถมเป็นถุงผ้าเก็บรูบิกแบบนี้มาให้นะครับผม ปกติที่แถมมาก็จะเห็นเป็นถุงผ้าปกติใช่ไหมครับ แต่นี่ครับยี่ห้อนี้แถมเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับ สามารถใส่รูบิกเข้าไปนะครับ แล้วก็พับเก็บแล้วก็รูดซิป นี่ครับผม ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ จะเห็นได้ว่าที่เนี่ยมันยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ถ้าใส่3x3เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่รูบิกลูกที่มันใหญ่กว่านี้ดูนะครับ อันนี้เป็น5x5นะครับก็ยังเหลือที่อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง7x7กันดูนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะพอดีหน่อยนะครับ กระเป๋าก็ใหญ่มากเลยครับ สามารถใส่ได้ถึง7x7เลยนะครับผม มากันที่ตัวลูกกันบ้างครับ มาด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น m a r e s ธรรมดานะครับ แล้วก็รุ่น m a r e s Pro นะครับ ทั้ง 2 ลูกนี้นะครับ มีแม่เหล็กทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่น m a r e s ธรรมดาก่อนนะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ อันนี้ให้ดูข้างในนะครับ มันลื่นมากเลยนะครับ หลังจากที่ได้ลองบิดดูแล้วนะครับ นี่ครับตัวชิ้น edge กับชิ้น corner นะครับ ด้วยความที่ว่าลูกนี้นะครับมันลื่นนะครับ แรงแม่เหล็กเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ อันนี้แม่เหล็กถือว่าไม่แรงมากนะครับ ก็อยู่ในระดับปานกลางนะครับผม ต่อมานะครับเป็นรุ่น m a r e s Pro นั่นเองครับ ความแตกต่างก็คือมันสามารถปรับแรงแม่เหล็กแล้วก็ปรับ tension ข้างในได้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้มันจะไม่เห็นแม่เหล็กนะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่น Pro เนี่ยก็จะเห็นเลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับได้ด้วยนะครับผม นี่นะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ วิธีการปรับก็คือให้หมุนหัวลูกศรนั่นเองนะครับ แต่อันนี้เนี่ยจากทางโรงงานหัวลูกศรเขาชี้มาข้างในอยู่แล้วนะ ผมก็คิดว่ามันโอเคแล้วนะครับ ผมก็ไม่น่าจะปรับอะไรแล้วนะครับผม เปิด cap มานะครับผมก็จะเจอกับสปริงนะครับ แล้วก็ระดับที่สามารถปรับได้ถึง 6 ระดับนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยปรับนะครับ จากทางโรงงานที่เขาเซตไว้ให้เนี่ย ผมก็คิดว่ามันดีอยู่แล้วนะ ผมก็เลยไม่ปรับมันนะครับผม ทั้งแรงแม่เหล็กและก็ความแน่นนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้แน่นกว่านี้ก็สามารถหมุนเอาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองแก้กันดูดีกว่านะครับ ก็ลูกนี้นะครับ Marespo นะครับราคาอยู่ที่ 750 บาทนั่นเองนะครับถือว่าเป็นลูกที่คุมง่ายมากนะครับมันไม่ลื่นจนเกินไปแล้วก็ไม่หนืดด้วยนะครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังพอดีเลยนะครับ ก็โดยรวมทั้ง2ลูกนี้นะผมว่ามันเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ beginner หรือว่ามือโปรก็สามารถเอาลูกนี้ไปแข่งได้เลยนะครับผมข้อดีของรูบิกนะครับมีมากมายเลยนะครับทั้งพัฒนาความจำแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผมอยากจะบอกว่าผมมีส่วนลดพิเศษให้สำหรับใครที่สนใจและดูคลิปนี้อยู่นั่นเองนะครับเพียงแค่แจ้งโค้ดกับเพจ MyCube นะครับว่า Tarmy Atis นะครับคุณก็จะได้รับส่วนลดพิเศษไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อให้นะครับทั้งในนี้แล้วก็ใน description นะครับผม